ดีค่ะ มื้อนี้เมย์ก็จะมาทำข้าวผัดแหนมทานนะคะนี่นะคะเตรียมบี้แหนมไว้แล้วนะคะ หอมชีนะคะ กระเทียมซอยนะคะ ไข่ข้าวเมย์ก็คลุกนะคะคลุกกับซอสปรุงรสภูเขาทองเพื่อให้รสชาติแบบแทรกเข้าข้าวนะคะ เวลาผัดจะได้ง่ายสะดวกนะคะ ผักก็กะหล่ำปีนะคะ แครอทนะคะ กับข้าวโพดอ่อนแตงกวาเอาไว้แก้มข้างเคียงนะคะเพื่อนๆค่ะมาค่ะมาผัดข้าวทานกันเลยนะคะ มานะคะเพื่อนๆค่ะเราจะมาผัดข้าวผัดทานกันนะคะวันนี้นะคะข้าวผัดแหนมใส่ไข่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กระเทียมเจียวนะคะ อันโตหอม ติดมาด้วยนะคะ ก็เจียวกระเทียมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะไม่ให้กระเทียมเกรียมมากนะคะ เดี๋ยวจะแบบขมนะคะเพื่อนๆค่ะ เอากระเทียมหอมใช้ได้พอแล้วนะคะ ก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่ไข่สี่ฟองเลยนะคะ เพราะว่าเราใส่แหนมกับ ไข่กับแหนมนะคะข้าวผัดไข่กับแหนมนะคะ ให้ไข่เซ็ตตัวนิดนึงนะคะ ไข่สุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะใส่แหนมลงไปนะคะ แหนม เราจะผัดให้คั่วให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คลุกคั่วจนแหนมกับไข่เข้ากันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็จะเอาผักที่สุกยากใส่ไปก่อนนะคะ ก็ข้าวโพดนะคะข้าวโพดกับแครอทนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดให้ข้าวโพดกับแครอท สุกนิดนึงก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะให้ส่วนผสมอย่างอื่นค่อยลงนะคะ กับแครอทพอสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะมะเขือเทศเมย์ใช้ลูกใหญ่นะคะมะเขือเทศลูกใหญ่ ก็เอาเม็ดออกนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อไม่ให้มันแฉะเละนะคะ ก็เมย์ก็เอาเม็ดออกนะคะเพื่อนๆค่ะ มะเขือเทศได้ที่เราก็จะใส่ผักลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ กะหล่ำปีนะคะเพื่อนๆ ขอผัดให้ทุกอย่างเข้ากันก่อนนะคะ ปีเขาจะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะเอาข้าวลงไปเลยนะคะ ค่อยๆทยอยเอาข้าวลงไปก่อนนะคะ ข้าวเมย์ก็คลุกกับซอสปรุงรสภูเขาทองนะคะ เพื่อให้ รสชาติแบบแทรกเข้าไปในข้าวนะคะเพื่อนๆค่ะเวลาผัดมันจะได้แบบ กินง่ายแล้วก็อร่อยนะคะ ข้าวจะอร่อยทุกเม็ดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมย์ก็จะคลุกข้าวให้เข้ากันกับผักก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันนะมีพอดอุ้ยเผลอดับไฟ ผ่อนไฟก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนช่วงปรุงเพื่อที่จะไม่ให้ก้นกระทะไหม้นะคะเดี๋ยวก็จะใส่ซอสปรุงรส ใส่ซอสน้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆค่ะก็พอปริมาณนะคะ ก็เมย์จะตัดด้วยน้ำตาลนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ กันโดบ้านเมย์จะใช้น้ำตาลทรายแดงนะเพราะว่าเมย์ทานกาแฟเนาะ ก็กาแฟเมย์ชอบทานกาแฟดำนะคะ <laughs> เคาะเคาะกระทะนิดนึงนะคะมันติด ทัพพีนะคะ อ๋อน้ำตาลทรายแดงจะทำให้กาแฟหอมนะคะ รสชาติจะอร่อยกว่าน้ำตาลทรายขาวนะคะเพื่อนๆลอง ใครที่ชอบทานกาแฟดำนะคะ มันจะรสชาติดีกว่านะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เมย์จะ ตัดด้วยผงปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรสคนอนะคะรสคนอนะคะ เออรสดีนะคะ เป็นรสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะบ้านเมย์จะไม่ค่อยทานผงชูรสนะคะ นอกจากพวกแกงป่าผัดเผ็ดอะไรพวกนี้นะคะ พวกผัดผัดเราจะใช้ปรุงรสด้วยคนอนะคะ ก็ คนใน ก็ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วเมย์ขอชิมนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ อืม <laughs> ผักกรอบ ผักกรอบมากๆเลยค่ะ ก็คืออะไรนะ <laughs> นี่ กรอบนะคะ ผักกับข้าวโพดกับอันนี้กรอบอร่อยมากเลยเพื่อนๆค่ะ อันนี้แล้วนะคะ อ๋อ ใส่ภูเขาทองอีกนิดนึงนะคะ เพราะเมย์ปรุงไปกับข้าวมั่งแล้วนะคะ เราก็จะใส่แค่นิดหน่อยพอแล้วนะคะเพื่อน อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็โอเคนะคะ ข้าวผัดแหนมใส่ไข่ของเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ก็ขั้นตอนสุดท้ายนี่นะคะ เมย์ก็จะโรยหอมไปนะคะ นิดหน่อยก่อนเอาไว้โรยเวลาทานด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ กับชีนะคะโรยหน้าไปนิดหน่อยก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปข้าวผัดแหนมใส่หมูใส่ไข่เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ